One, two, three, come on!
Come on, come on.
สวัสดีค่ะ สวัสดีครับผม
สวัสดีครับผม
มาพบกับป้าฝ้ายและ
น้องคุณนะครับ
น้องคุณนะครับ วันนี้ผมจะมาทำอะไรครับ
มาแกะของ
มาแกะของขวัญ วันนี้เป็นวันอะไรเอ่ย
วันเกิดผม
อายุกี่ขวบครับ6 ขว
ขวบ
บ เอ๊ะแล้วเราได้ของขวัญมานะคะ เรามาดูซิว่าส่งมาจากใคร เห็นไหมเอ่ย นี่ เป็นชื่อของผมด้วยใช่ไหมครับ ส่งมาจากใครเอ่ย
ส่งมาจากใครครับน้องคุณ
ส่งมาจากใครครับ ไหนบอก ส่งมาจากใคร ใครส่งให้ผม มองที่กล้องด้วยลูก
รถเคอรี่นะ
<laughs> รถเคอรี่มาส่ง
มอไซค์เคอรี่นะครับสีขาวครับ สีขาว
คนส่งอะลูกหมายถึงว่าใครซื้อให้ใครซื้อให้
คนส่งคือใครใครให้ผม ใครซื้อให้ผม ของเนี้ย
ไม่รู้
เอา
ลุงอะไรลุงอะไร
ลุงอะไรนะ ลุงอะไรซื้อให้ผมนะ
ครับ
อ๋อ มาเรามาแกะกันเลยนะลูกมา เอาไปข้างบน มาแกะข้างล่างก็ได้มาข้างล่าง เดี๋ยวจะแพนกล้องลงมาให้เห็นนะคะ เห็น น้องคูณแกะ ว่าเป็นอย่างไร เป็นอย่างไร นี่ตั้งตรงนี้
เราดูของเล่นผมแล้วเราดูของแล้วเราดูของเรา ดูของเล่นผมแล้ว เราดู
มา เรามาแกะกันเถอะ เราไปช่วยไหมครับ ลูกมันต้องแกะตรงนี้ครับ ต้องแกะตรงนี้ นี่นี่ ด้านนี้ มาช่วยแกะมาช่วยแกะ อันท่า
เลย
ข้อมตามไก่อะค่ะ
อุ้ย
ผ่านกล้องนี่ให้เกียรติกล้องของป้าฝ้ายหน่อยสิ
ขอโทษขอโทษ
โอ้โห
อุ้ยอะไรเนี่ย อุ้ยเจอรูปแล้ว
น้าฟองช่วยถือกล้องมาอยู่ใกล้ๆได้ไหมคะ มันเป็นกล้องหน้านะ เป็นกล้องหน้า นี่
อะไรอ่ะ
ซูมมาแทนที่น้องคูณเลย แทนที่ลูกช้าง
อ่า
อ๋อ very good เลยค่ะ
เจ็บโอ้ เดี๋ยวโอเค
ค่ะ แกะเลย แกะเลย แกะเลย
อันนี้เป็นของขวัญ6 ขวบนะครับ
ของขวัญ6 ขวบของผม เปิดเลย
แทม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  แทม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 
เย้
เด็กตายแล้วเด็กตายแล้ว เด็กช็อกแล้ว
ไหนไหนแล้วแกะอีกชั้นหนึ่งคะแกะอีกชั้นหนึ่ง
หมดแล้วหมดแล้วหมดแล้วครับ
โอ้โหนี่คืออะไรเอ่ย
ของเล่น
อ่า
มันก็คือแบบนี้เหรอ
โอ้ มันเป็นยังไงครับมันเป็นยังไง
มันสนุกนะคะ มันเป็น ทำอาหาร
โอ้โห
มันเป็นไข่
ของชอบผมเลยใช่ไหมครับเนี่ย
อาหาร
ใช่ไหมลูกของชอบผมเลยใช่ไหมครับ ทำยังไงครับ
ขอบคุณครับนะคะ
ถ้าลุงก๊อฟมองดูอยู่ตรงนี้ผมจะพูดว่ายังไงกับลุงก๊อฟครับ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับหล่อๆทำยังไงเอ่ย ทำไงเอ่ย
ผมจะเป็นยังไงครับ
ผมจะ
ผมจะเป็นเด็กดีครับ
น่ารักมากๆเลยค่ะ
แม่ผมเห็นล้อแล้ว
เห็นล้อแล้วเห็นล้อแล้ว
โอ้มีล้อแล้วมีล้อแล้ว
ผมเห็นล้อแล้วนะ ชึบชึบ
พ่อช้างก็มาครับ
อุ้ย อัน
พ่อช้างก็มาครับ
พ่อช้างพ่อช้าง
พ่อช้างก็มาพ่อช้างครับ มาเชิญเข้านี่แม่อะไรเนี่ยแม่ผมเป็นอะไรวันนี้แม่ผมเป็นอะไร
แม่เป็นแม่อะไรครับ
แม่กระต่าย
แม่กระต่าย
อุ้ย
ลูกช้าง
เฮ้ยอะไรเนี่ย
โอ้ อะไรเนี่ย ว้าวมีคู่มือด้วยมีวิธีการ
อ่า นี่ไง
สะสมแต้ม
สะสมแต้มก็ซื้ออีกกล่องนึง
อีกกองนึง
ไม่กล่องนี้กล่องนี้ก็เต็มที่แล้วครับ
กองใหญ่
ไอ้ก้อนของยาย
หิวข้าวกินข้าวสิ จะมากินของเล่น
อันดับแรกผมจะเปิดของเล่นเลยอ่ะ
ยายอุตส่าห์รอนะนี่ มา
มาจะเป่าเค้กแล้วแกะของเล่นแล้วจะได้เป่าเค้กแล้วลูกแกะของเล่นแกะของเล่น
อ๋อกินข้าวก่อนก็ได้
อย่างเย็นอ่ะ
แท
ฮาเด
มแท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 มต้องอันนี้ต้องประกอบครับ
นี่ผมต้องประกอบ
เบาเบา
ซื้ออะไรมากินครับ
เบาเบา
เดี๋ยววันพรุ่งนี้เราจะมาประกอบของเล่นกันเนาะลูกเนาะ
ครับผม
กับป้าฝ้ายเนาะ เดี๋ยววันพรุ่งนี้นะคะเราจะมาประกอบของเล่นของน้องคูณกันนะคะแต่ตอนนี้หิวมากเราจะกินข้าวกันก่อนแล้วก็เป่าเค้กกันนะคะ
นี่ นี่ ครับวันนี้วันเกิดน้องคูณ
วันนี้วันเกิดผมเดี๋ยววันพรุ่งนี้เรามาต่อของเล่นด้วยกันนะคะกับป้าฝ้ายเนาะ
กินข้าวเสร็จแล้วถ้ากินข้าวเสร็จแล้วก็จะต่อ
มันดึกแล้วลูกมันก็จะดึกไง เดี๋ยวเราต่อพรุ่งนี้ก็ได้พรุ่งนี้เรามีเวลาทั้งวันเลยเดี๋ยวป้าฝ้ายช่วยต่อเนาะ
พรุ่งนี้
เนี่ยเดี๋ยวยกกล่องเนี่ยเอาไปนอนในผ้าห่มได้เลย
เนาะ
พรุ่งนี้ไม่ไหวแล้ว
ไม่ไหวแล้ว
พรุ่งนี้ต่อพรุ่งนี้ต่อทั้งวันเลยลูกเนี่ยเพราะมันมีหลายอย่างมีเยอะมากเลย
พรุ่งนี้ไม่ไหวแล้ว ผมต้องแอบเปิดประตูห้องมาต่อแน่ โอเคโอเคโอเคอ่ะ
ไม่งั้นผมจะนอนไม่หลับขอให้ต่อด้วยเดี๋ยวป้าฝ้ายช่วยต่อ
อืม
เนาะโอเค
ต่อให้หมดเดี๋ยว
ครับ
ถ้าเสร็จแล้วหนูจะเล่นเลย
หิวข้าวไหม
เออ
บอกว่าวันนี้
จะกินเค้กไหม
จะซื้อเค้กขึ้นมานะ
ต่อเดี๋ยวหนูจะ
เย้ดีใจ
ฮะ
น้องหญิงอุตส่าห์รอทั้งวันเลย
น้องหญิงรอผมไม่ทันละมาเรามาเตรียมข้าวเราจะกินข้าวกัน
หลายชั่วโมงแล้วใช่ไหมส้มตำ
ไม่
แกะดูนี่
ขอบคุณนะคะ ขอบคุณลุงก๊อฟมากๆเลยนะคะสำหรับของเล่นของน้องคูน นี่เป็นตัวต่อรถใหญ่เลยรถอาหารทำกับข้าวนี่ เดี๋ยววันพรุ่งนี้นะคะป้าฝ้ายและน้องคูนจะมาเล่นของเล่นนะคะ มาต่อแล้วก็มาเล่นของเล่นด้วยกันเนาะ วันนี้เลยโอเค วันนี้เลยหลังกินข้าวหลังกินเค้กนะคะโอเค เดี๋ยวเรามากินเค้กด้วยกันเนาะ กินเค้กก่อนนะคะบ๊ายบายกินข้าวก่อนนะบ๊ายบายมื้อนี้นะคะเรากินกับข้าวบนดอยกัน อย่างอบอุ่น พร้อมหน้าพร้อมตาใช่ไหมครับ ลูกช้าง
แม่ขอข้าวเจ้าสักที
ลูกช้างหิวไหม
หิวครับ
อ๋อลูกช้างจะกินอะไรครับ
กินไก่กับปลา
ไก่กับปลากินส้มตำไหมครับ ทำไมอ่ะ
มันเผ็ดครับ
<laughs> ลูกช้างยังกินเผ็ดไม่ได้เหรอครับ
มันเผ็ดไม่ได้
<laughs> ยายก็สวยนี่ ถ่ายได้ นี่ไงแอบถ่าย มาเรามากินข้าว ข้างในเพราะว่าหนาวข้างนอกหนาวขอบคุณครับ ป้าไฟนั่งกับผมนะครับป้าไฟนั่งกับผมได้ไหม โอเค พ่อสวัสดีค่ะ กินข้าวกันนะ
จุดไฟจุดไฟอันนี้วางไว้นี่
โอ้โหเค้กนวล
เดี๋ยวแม่จุดไฟให้ ปิดไฟหน่อย
แล้วพอปิดไฟหน่อยครับ
เราก็ลุ้นคน
ว่านี้นี่
Happy birthday
เลิก
ร้องให้กันร้อง
เอาร้องเลยร้องดังๆมันเกิดเพลงร้องดัง
Happy birthday Happy birthday
ๆร้องดัง
เปิดอันนี้ก็ได้ไป
Happy birthday to you Happy birthday
ๆให้ผมร้องเองเลยหนึ่งสองสาม
Happy birthday to you
Happy birthday to
you.
Happy birthday Happy birthday
Happy birthday to you เอาร้องอีกรอบไหม อีกรอบอ่ะอีกรอบ
<laughs> คิวแล้วคิวแล้ว
เอาร้องดังๆร้องดังๆร้องดังๆ Happy birthday เออร้องดังๆหนึ่งสองสาม
เด เบิร์ดเบิร์ด เบิร์ด
ใครลั่นหน่อยไหมใครลั่นหน่อยไหม
เบิร์ด เด ทูโด
เอ๊
เย้
ขอให้อะไรผมขอให้อะไร
เป่าเลยเป่าเลย
ขอให้อะไรเอ่ย
ให้ให้
อ้าว
ให้
หลับตาหลับตาอธิษฐาน
ขอให้ตัวเองขอให้ตัวเองนะอันนี้ขอให้ตัวเอง
หลับตาอธิษฐาน หลับตาอธิษฐานลูก คิดว่าโตขึ้น ปีหน้าผมจะเป็นยังไง
โอ้ยเด็กน้อยมันคิดแค่ขอให้ผมได้จักรยานเท่านี้แหละ
ได้ยัง
ได้ยังครับ
อธิษฐานแล้วใช่ไหมลูก
อ่า
โอเค
เย
เป่าเลยเป่าเล้ย
เย้ขอให้ผมเป็นเด็กดีนะครับสุขภาพแข็งแรงนะลูก
เป่าเลยเป่า
เอาเลย
โอ้
เย้
เย้
เย้สุขสันต์วันเกิดนะครับน้องคูณ
พอแล้วพอแล้วพอแล้วน้ำลายเต็มเลยลูก
โอ้ ลงน้ำมนต์ ลงน้ำมนต์เต็มที่แล้ว
อย่าเลียครับอย่าเลีย
โอ้นึกว่าคุณ
อันนี้อ่านว่าอะไรครับ อ่านว่าอะไรลูก ฮะ อันนี้เขาอ่านว่าอะไรครับ
หัน
Happy Birthday น้องคูณ
โอเค น้องคุณ
อย่ากลับหลังดิลูกอย่ากลับ
คน
อ๋อ
คนอะไรคนอะไรน้องคูณคนอะไร
น้องคุณคนเหรอ
คนหล่อนะครับ โอ้โห
เอามีดก่อนไหนลูกอ่ะมีมีดให้เนาะ
อ่านกลับด้านด้วยนะ
อ่า
ให้อ่านกับลั่น
อัจฉริยะ
อ้าวจัดการเลยครับ
น้องคุณตัดเลยน้องคุณเอาเท่าไหน เดี๋ยวนี้เอาออก
เอ้ยระวังคนไม่เห็นอยู่
วางตรงนี้อ่ะลูก
น้องคุณเอาเท่าไหน
ตัวตายลูกไง
แม่ตัดให้นะ
ตัดนี้ก่อนตัดตรงๆนี้ก่อน
นักพงช่วยถือได้ไหมเดี๋ยวว่าอยากเข้ากล้อง
น้องมันไม่อยากเข้ากล้อง
พ่อฝ้ายขอครึ่งหนึ่งเลยได้ไหมคะ พ่อฝ้ายเอาเท่านี้นะ
ไม่ได้
เอาก็ผมบอกว่าได้อะทำไมอะ
ทำไมอ่ะ ทำไมอ่ะ
แบ่งลูกคนด้วย
ถ้าป้าไฟกินหมดคนเดียวเป็นยังไง
คืนนี้เรากินทั้งหมดนี่ครึ่งอ่ะครึ่งหนึ่งอีกครึ่งหนึ่งเก็บไว้พรุ่งนี้
พ่อฝ้ายกินหมดคนเดียวได้ไหม
ไม่ได้
ทำไมอะ
ทำไมอ่ะ
ต้องแบ่งลูกคน
เพราะว่าอะไร
ทำไมอะ
ป้าไฟกินได้นะกินคนเดียวได้นะเนี่ยกินไหวอยู่นะ
ไม่ได้ต้องแบ่งลูกคน
ถ้ากินหมดคนเดียวจะเป็นยังไง
อ้วน
อ้วนนะ
ไม่
เอามีดจริงๆเลยลูก
อันนี้
จะได้ตัดง่าย
อันนี้มันเป็นมีดตัดเค้กอยู่แล้ว
โอ้ หอม เอาช้อนมาช้อนมา
เอาจานไหม
อืม ไม่ต้องหั่นละไหม
เอาไม่ต้องหั่นแล้วไหมเราก็กินครึ่งหนึ่งด้วยกันเลยแบบจ้วมเลยอ่ะ
เออช้อนตักเลยครึ่งหนึ่งแล้วก็เก็บครึ่งหนึ่งไว้
ไม่
จานใหญ่อันเดียวพอลูก
เออ
คือเจ้าของวันเกิดเขาอยากกินของเขา
จานใหญ่ๆอันเดียว
<laughs> อ๋อ
ไง
โอ้โห
อุ้ยเจ้าของวันเกิดห้ามขโมยครับ
โอ้ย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 ใจเย็นเจ้าของวันเกิดใจเย็น
อ่า
ใส่
ว่ามันเยอะไปไหมน่ะพี่ด้าสำหรับเด็กๆมันเพิ่งกินส้มตำ
ช้อนมา
โอ้โห
ไป
ซูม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  หอมจังเลย หอม
โอ๊ย
<laughs> ช้อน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  อ๋อผมชอบเค้กนี่เหรอ
ย้อน เจ้าของวันเกิดไปเอาช้อนไหมหน่อยจี้
ผมชอบมะพร้าว โอ้โห อ๋อ
เอา
อัน
ให้ป้าฝ้าย
ไม่อัน
นี้
กิน
นี้
ของตากับยาย
อันนี้ให้ทุกคนอ่ะตัวอันนี้ของป้าฝ้ายกับน้าฟองอ่ะ
ขอบคุณค่ะเย้นี่ของป้าฝ้าย
ขอบคุณค่ะ ตัวมาเรากินด้วยกัน3คนกินด้วยกันนะแบ่งหน่อยนะ
ขอบคุณค่ะ
น้องกินแบบว่าฟัง
เอาเนี่ยป้าฝ้ายกินนี้ไง
ยังไง
น้องฟอง เอาน้าฟอง
เนาะเรากินด้วยกันนะ
เฮ้ป้าฝ้ายกินเค้กก่อนนะคะ อร่อยไหมคะลูก หอมอร่อยอร่อยไหมคะตายาย
เอาช่วงนี้
โอ
อ๋อป้าฝ้ายจองแล้ว
้
ป้าฝ้ายจอง่
นี
โอ้
ขอโทษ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 
ย มีการเล็งว่าของป้าฝ้ายชิ้นใหญ่กว่าหรือเปล่า
อย่าจับลูกอย่าจับ
แม่ให้หลานเอาจานใหญ่นึกว่าจะกินด้วยกันหมดทุกคน
อ่า
อยากกินแล้ว
มะพร้าวถ้าพรุ่งนี้มันจะบูดไหม
เราต้องกินให้หมด
ในแช่ตู้เย็นก็ได้มั้ง
โอ้แม่จ้าก็อร่อยเหมือนกัน
ได้ลูก อันนี้ก็เหมือนลูกเลยดูดิ นะ เฮ้ย เฮ้ย
ดูดูดู เล็งเล็งเล็งมองมอง เฮ้